มีคลิปหลุดมาฮะกับ Vivo V ยี่สิบ นะครับที่คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้ครับกับฝาหลังที่เฉดสีนี่ต้องเรียกว่าอื้อหือมันฉ่ำเงานะฮะไล่หลายเฉดสีจริงๆซึ่งนอกจากคลิปแล้วนะครับก็จะมีภาพฝาหลังหลุดออกมาด้วยครับอย่างภาพนี้เนี่ยเราจะเห็นถึงเฉดสีฝาหลังนะครับที่มีการไล่เฉดสีฟ้านะครับสีม่วงและก็สีแสดสีเหลืองนะครับอยู่บริเวณมุมเครื่องด้านบนนั่นเองครับซึ่งจะคล้ายๆท้องฟ้ายามเย็นนะครับในมุมมองของผมส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีโลโก้ vivo ครับพร้อมกับโลโก้ ห้าจี หรือ ไฟว์จี อยู่นั่นเองนั่นน่าจะแปลว่า vivo ตัว วี ยี่สิบ นี้เนี่ยจะรองรับ ห้าจี นะครับแต่จะใช้งานในไทยได้ไหมคงต้องรอลุ้นกันครับส่วนด้านบนนะครับเราจะพบกับโมดูลกล้องหลังนะครับที่มีการนูนออกจากตัวเครื่องดูภาพนี่เหมือนจะเยอะนะครับแล้วก็วางกล้องหลังมาสามตัวครับซึ่งจะเป็นโมดูลกล้องที่คล้ายๆกับแนวสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอาจจะมีความสูงมากกว่าความกว้างอยู่นิดหนึ่ง ซึ่งถ้าเราซูมไปชัดๆที่กล้องนี้นะครับเราจะพบว่าเขาเขียนว่า หกสิบสี่ เมกะพิกเซลด้วยนะครับซึ่งน่าจะเป็นกล้องหลักนี่แหละมีโมดูลที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะครับด้านล่างจะเขียนว่าเป็น Hybrid Zoom อีกด้วยนั่นแปลว่ากล้องหลักนะครับและไอ้กล้องตัวนึงเนี่ยจะเป็นกล้องที่เป็น Telephoto Zoom ส่วนกล้องตัวที่สามนะครับจะเป็น Ultra Wide จะเป็น Depth หรือจะเป็น Macro นะครับคงต้องรอรุ้นกันวันเปิดตัวครับด้านล่างข้างๆคำว่าโลโก้ Hybrid Zoom นะครับจะเห็นไฟแฟลช แอล อี ดี ที่เป็นแบบ Dual Tone สองสีด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีรูปหลุดสีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับอย่างภาพนี้นะครับเราจะเห็นถึงเฉดสีนะครับที่ออกแนวม่วงส้มเหลืองนะครับที่ด้านล่างส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นสีเขียวๆนะครับแล้วก็อมฟ้าๆที่ด้านบนอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีสองสีหรือเปล่าหรือว่าเป็นเฉดสีเดียวนะครับที่มีการไล่ gradient นะครับแล้วก็มีการสะท้อนแสงในเฉดมุมต่างๆและหลายคนคงสงสัยนะครับว่าพอร์ตเชื่อมต่อมีอะไรบ้างนะครับภาพนี้ถือเป็นปริศนาธรรมเลยฮะคือมองไม่ออกจริงๆ ยู เอส บี Type C น่าจะมีให้นะครับแต่ว่าช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร จากที่เราดูภาพนี้เนี่ยไม่ชัดเจนนะครับว่ามุมฝั่งขวาเนี่ยมีหรือไม่มีนะครับ มาที่หน้าจอด้านหน้าครับเราจะเห็นถึงหน้าจอขนาดใหญ่นะครับที่แปลกใจว่าครั้งนี้เนี่ย vivo ไม่ได้เลือกใช้หน้าจอแบบ Punch Hole Display หรือจอเจาะรูนะครับแต่กลับไปใช้จอที่เป็นติ่งเหมือนเดิมมาพร้อมกับกล้องหน้าคู่ด้วยนะครับคาดว่าน่าจะเป็นเพราะกล้องหน้าคู่นี่แหละทำให้การเจาะรูเนี่ยอาจจะดูใหญ่จนเกินไปนะครับการทำติ่งแบบนี้ให้อยู่ตรงกลางจะดูเหมาะสมกว่านะครับแสดงตัวของ notification นะครับเวลาต่างๆด้านซ้ายนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยก็ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะมากๆครับสำหรับแสดงแบตเตอรี่นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันอื่นๆที่จะแจ้งเตือนขึ้นมาได้นั่นเองครับตัวเครื่องนะครับค่อนข้างมีขอบหน้าจอนะครับที่บางใช้ได้เลยนะครับและเราจะเห็นถึงฟิล์มกันรอยนะครับที่ติดมาบนตัวเครื่องนี้เรียบร้อยแล้วแต่อย่างไรก็ตามนะครับหลายสิ่งอาจจะไม่ต้องรอลุ้นอีกต่อไปครับเพราะว่า vivo มาโพสต์เองเลยครับกับ วี ยี่สิบ Series ไฟว์ จี ครับหรือ ห้าจี นั่นเองอันนี้ vivo ไทยเป็นคนโพสต์เองเลยนะจะแน่นอนเลยครับว่า vivo วาย ยี่สิบ Series เนี่ยจะมีพร้อมกันหลายรุ่นนะครับและต้องมีรุ่นที่รองรับ ห้าจี ที่สามารถใช้งานในประเทศไทยได้อย่างแน่นอนครับ เขาเคลมว่ามันคือสมาร์ทโฟน ห้าจี ที่บางที่สุดในโลกครับ ว้าว จากตัวเครื่องนะครับ เราไล่ลงมาดูนะครับ เราเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างมีความบางมากๆเลยนะ และก็ขอบตัวเครื่องนะครับ ก็มีความโค้งมนด้วย ปุ่ม power และปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ อยู่ฝั่งเดียวกัน โดยที่ปุ่ม power นะครับ จะเป็นปุ่มแบบสักๆด้านๆหน่อยนะครับ แน่นอนว่า finger scan เนี่ยคงไม่อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ น่าจะอยู่ใต้จอครับ และถ้าเกิดขึ้นมาดูที่โมดูลกล้องหลังด้านบนนะครับ คุณจะเห็นว่าตอนแรกที่ผมบอกกล้องมันหนา มันนูนออกมาค่อนข้างเยอะ เมื่อพลิกดูด้านตัดขวางแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าโมดูลกล้องหลังเนี่ยนูนออกมาไม่เยอะเลยนะ ตัวเครื่องนี่ถือว่าบางจริงๆใช้ได้นะครับ และที่สำคัญครับไฮไลท์ก็คือเขาบอกว่าพบกันเร็วๆนี้ครับ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์เก้า สองศูนย์สองศูนย์ หรือว่าสัปดาห์หน้านี้นี่เองครับ คงต้องรอดูแหละว่า Vivo Y ยี่สิบ Series นะครับ จะรองรับ ห้าจี คลื่นไหนบ้าง ผมเดาว่า เอ ไอ เอส นะครับ แล้วก็ True Move เนี่ย น่าใช้ได้อย่างแน่นอนครับ และก็ราคาเปิดตัวต่างๆ โปรโมชั่นจะทำได้เร้าใจแค่ไหนนะครับ รีวิวเต็มๆ เดี๋ยวติดตามกันได้นะครับ ในช่อง 3PAT Review เลย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ในรีวิว Vivo Y ยี่สิบ สวัสดีครับ